ปล่อยเด้อน้ำความมาคนมามันบ่บอกนอกจากเมียเจ้าของบ่เที่ยวจ้องละเมินลานังเอ้ยเจ้าผู้สวยเหมือนเธอเหมือนอายไม่สั่งใจต่อตังหลงมักเมาเกี่ยวเมียไปคนไทยแต่ใจขอโทษสมใจเจ้านำกันคักแน่ลานังเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้อย่ามาเว้าสั่งตามบ่อาจหามกันห่วงทั้งใจเอาทั้งในมันสุขแม่นไฟหูหอนตอบท่านใดตอบท่านใดบ่มีเมียทั้งปีลานังเอ้ยมันจะไปอยู่ที่ทางกับเจ้าใดมาบ่แค่รอบ่ดวงสิขอควงตอนสายว่าพอใจแล้วขอเพียงแก้วในเงินจักว่ายังกระซังขอไปนอนในผักขอเจ้าแม่บังหมดฟังไอถือว่ามีคำผ่านก็ต้องไปโตที่นอนใจเพียงขอเพียงให้มีใจน้ำแน่ลานังเอ้ยมักเมียเขาว่าได้เบาต้องแยงพาทางคำขอไอ้ขอเจ้าเป็นผู้ครองเจ้าผู้ดวงคอยห่วงจงแน่ จอบลอยคอยหาเวลาผู้มือคนละไปหากันแน่มารับกันก่อนสิ มารับกันก่อนสิ เดี๋ยวนี้แม่ก็ลอยอยู่ เดี๋ยวนี้แม่ก็ลอยอยู่เดี๋ยวนี้ แม่นจะปีนปีนปลายป้องน้ำที่พาตกคนอาอยากจะเห็นอยากเกิดมานานบอกก็เห็นเคยหูมาปากันเป็นตัวมันเหมือนแล้วนะแต่เจ้าปอมีดอกที่กายที่แห่งสิไปให้ใดขอแต่ให้มีอาจขอสองคำสิร้องคำอีกจะเสียตัวผัวเจ้าใจว่าเอาจะมาเผยทั้งในเสียใจแล้ว โลกยังมุนประสาคนเหมือนแก่จะเดินอย่างทางขอทหารขออย่าหวังสามีสิมาสาระเอามาเลียไอ้บ่เทียงบ่ปาเมียคนเขาเสียเอามาเติมตาทั้งเอ้ยจะจะขึ้นหน้าเศร้าใจเขาแน่นอนเอาผู้สอนขับสี่คนไทยเอาเมียไปได้นอสิเราของคนด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมักแยงคนโอเทลาใจมันมักลายใจกี่ลายกี่ลายหลงมักเมียเขาบอกมาเศร้าเขามาตามใจน้องมวนละมนที่อาละมนที่อา ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีโชคมีชัย ร่ำร่ำรวยทุกท่านนะครับขอให้เงินไหลทองทองไหลวงทุกท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกที่ร่ำร่ำรวยทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ได้อยู่ครับ ได้มาจาก อ่าชมทุ่ง แตงเขาตาย ชมทุ่งแตงเขาตายแล้วก็ ครับ เดี๋ยวไปเลย อ่าเรื่องโมซิ เรื่องโมซิเรื่องโมซิ เดี๋ยวผมบอกก่อน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเป็น
นี่ครับหน่วยงามๆครับ แวะมาหาคุณแม่น้ำทางตลาดนัดวันจันทร์เด้อ ตลาดได้เนี่ยครับ อยู่พุ่นกะว่างบ่
อยู่ตลาดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อืม แล้วก็ตลาดวันศุกร์อยู่ทางไปโพนทองเนาะตามคิว เอานี่เด้อ อุดหนุนตลาดนัดไป ไปที่ว่าการจังบาทครับ มองมองที่ว่าการอำเภอไหม ราคาเก่าวะ เพิ่นให้มาสี่สิบว่างั้น เอา หน้าโรงพักมีจุดตรวจ มันอยู่คุมเมืองเก่า
อันเพิ่นสุภาพเนี่ยเพิ่นอยู่บ้านนอง
มันนอง
แม่น
อายุไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน
โอ้
อันนั้นเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดคนเจ็บขาแล้วเนี่ย อ่ะขอบคุณครับคุณพ่อครับ มันหมานครับมื้อนี้วันจันทร์ฝ่าไปเขาคิวอีก
ของผู้นี่ก่อน
ครับ ตลาดนัดคนหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ในน้ำมาบุรเกี่ยวแต่ว่าผมบ่เอาดอก บ่ ผมก็กินมานำทางแล้วไปทกสกันบ่บานเนี่ย
ไปทกสเนาะบ้านเนาะ พาไปทกสเนี่ยเด้อ เดี๋ยวทกสจะกลับบ้าน
ยังสิกลับบ้านเลยพี่น้องครับเอาสวัสดีกล้องอยู่นี่เลยพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องนำนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ มาธุระทางอำเภอเสครับมื้อนี้ครับผม พอกันเข้าหนาเนาะพี่น้องครับ เอาวันได้แล้ววันนี้ มันจะขึ้นหน้าปกได้มาพี่มาพี่ นี่
นี
ออก่แล้วออกเลยยิ้มงามๆให้มันเข้ากับ เบิ้งบองนี้เด้อ เดี๋ยว
จะไปจะไปธกสแล้วค่ะ
เดี๋ยวกันเด้อยับยับยับเข้ามาเลยยับเข้ามาเลยจุ่มกันเลยก็ยังเป็นพี่น้องกันเนาะ
ธุระยังไม่เสร็จเลย นี่แล้วนี่แล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ยิ้มได้ไหมหรอครับ